ก็วันนี้นะครับคุณอ้อจากเพจ Easy Cooking นะครับให้เกียรติมาร่วมงานกับทางสตันนะครับถ่ายวิดีโอกันแล้วก็ได้ชิมขนมแล้วไม่ทราบเป็นไงบ้างครับคุณอ้อ
ก็ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าทีมงานทุกคนน่ารักมากๆนะคะ แล้วส่วนสตันนะคะกราโนล่าตัวนี้นะคะคืออร่อยมากๆเลยอะแล้วที่สำคัญนะคะ เครื่องค่อนข้างแน่นมากตัวอัลมอนด์กับแคนเบอรี่นะคะ เป็นส่วนประกอบที่อ้อชอบ ถ้าเกิดใครนะคะที่ชอบขนมแบบคลีนๆแต่ไม่มีเวลาทำเองอ้อก็แนะนำตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่าชอบจริงค่ะ
ชมกันขนาดนี้ก็ยังไงขอบคุณทางคุณอ้อมากนะครับแล้วก็นี่ขอถือโอกาสให้เป็นของขวัญ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ